สวัสดีค่ะ Atom กินเที่ยวในเยอรมันค่ะ วันนี้เข้าครัวอีกแล้ว วันนี้หนูจะมาทำอาหารฝรั่ง <laughs> เดี๋ยวหนูทำอะไรไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้หนูก็จะมา ทำ Wurst สลัดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูแกะให้เพื่อนๆดูแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เทลงไปเลย จากนั้นเราก็ใส่นี่ค่ะ คล้ายๆรสดีบ้านเราอะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แม็กกี้ค่ะ ต่อด้วยนี่ค่ะ คล้ายๆน้ำส้มสายชูค่ะ แต่มันเป็นสีนี้ค่ะ เมนูนี้ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาคลุก เพื่อนๆอยากจะใส่พริกไทยก็ใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ คนแล้วก็ชิมค่ะ ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็ใส่น้ำส้มชอบเค็มเราก็เติมได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ผักค่ะ ค่ะ นี่คือต้นหอมที่นี่ค่ะ อันนี้หนูคือปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ มันกำลังขึ้น เดี๋ยวหนูทำคลิปนี้เสร็จ เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้คือต้องหั่นให้บางมากที่สุดค่ะ แป๊บนึง เอาประมาณนี้พอค่ะ พอค่ะ ต่อไปเราก็มาจัดจานค่ะ แล้วต่อไปเราก็มาโรยด้วยหอม Was ist
Brot dazu essen.
Ja, Essen mit Wurst เอาเถอะ
Oder rösten, toasten.
กินกับขนมปังค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะง่ายๆ
Brauchst du Schnittlauch? Ja? Schnittlauch vorher.
Zwiebel.
Kannst du nachmachen.
นี่ค่ะ
Gut.
เสร็จแล้ว ค่ะ คนเยอรมันเขาจะเลือกค่ะว่า ถ้าไปร้านอาหารน่ะเขาจะถามว่าเธอจะกินกับ จะเอาสลัดกินกับสลัดหรือว่าจะกินกับ ขนมปัง ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แต่หนูจะทำแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือแฟนหนูก็จะกิน กับ อะไรนะโทมัสเอ้ย มะเขือเทศค่ะ ก็เลยจะใส่มะเขือเทศไปให้เขาค่ะ และนี่ค่ะเขาจะกินคู่กับขนมปังค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะแฟนหนูเขาจะกินกับ ซุปหัวหอม ใส่ ไวน์ขาวค่ะ วิวาซิส
Chartreux.
แล้วก็ใส่
Weinbrand.
ไวน์บรัน
Zum Ablöschen.
โห 36%
Ja, ablöschen. Ablöschen wegen Geschmack.
ใส่ไวน์ขาวแล้วก็เหล้าด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เขาจะกินคู่วันนี้ค่ะ ซุปเปอร์เนี่ยแฟนหนูเป็นคนทำนะคะ แต่ว่า หนู
Und das noch? Geröstet. Brot.
อย่า นี่ค่ะ
Und Fleischbrühe. Kommt da noch. Da.
เนยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ เขากินคนเดียวนะคะ หนูไม่กินกับเขาค่ะ หนูจะกินอาหารไทย เดี๋ยวหนูจะทำอาหารไทย ซุปเปอร์นะ
Mhm.
นี่ค่ะ
Ist es so? Schneid das so?
เนี่ย
Hm? Gut.
Brot
So, nicht alles.
นี่อะไร
Das so.
<laughs> ไม่ต้องหมด
Noch, noch, noch. Jetzt Parmesan.
Ja, und dann?
Parmesan.
เนยแข็งค่ะ นี่ค่ะ Fertig.
Und dann noch Petersilie, aber hab keine. Was da?
แล้ว
Geröstet. Da.
ใส่ขนมปังค่ะ ขนมปัง อบแห้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ก็จะมี หมูสามชั้น ที่นี่เขาเรียกอะไร สเปคค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะ โรย แบบนี้ด้วยค่ะ ยุ่งยากค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ